ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ตัว NotebookLM นะครับ ตัว NotebookLM ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ notebooklm.google.com นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก try NotebookLM นะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง NotebookLM ใหม่นะครับ ตรงนี้ให้เราเพิ่มแหล่งที่มานะครับ ประเภทที่รองรับก็จะเป็นหลายรูปแบบนะครับ หรือว่าเป็นลิงก์ไฟล์จาก YouTube ก็ได้นะครับ แล้วก็ Google Drive หรือว่าเป็นข้อความนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นตัวข้อความนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับจะเป็นบทสวดมนต์นะครับ บทที่ 1 แล้วก็กดแทรกเข้าไปนะครับ ตัว NotebookLM เขาจะมีคุณสมบัตินะครับ ก็คือทำเสียงเหมือนเสียงสคริปต์ เสียงที่เราข้อมูลที่เราส่งเข้าไปนะครับ ก็จะทำเป็นเสียงขึ้นมานะครับทำเป็นวิดีโอแล้วก็การฟังความคิดรายงาน แฟลชการ์ด แบบทดสอบ อินโฟกราฟิก แล้วก็สไลด์ ในที่นี้นะครับ เนื้อหาที่ผมส่งไปนะครับ ผมต้องการเป็นเสียง ให้เราไปคลิกที่ภาพรวมแบบเสียงนะครับ เขาก็จะสร้างเสียงให้เรา แล้วก็ผมต้องการเป็นอินโฟกราฟิกด้วย ให้เขาสร้างอินโฟกราฟิกจากเนื้อหาที่เราส่งให้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำสไลด์ให้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ จากข้อมูลเดียวกันแต่เราสามารถทำหลายๆหัวข้อในเวลาเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำเป็นวิดีโอด้วย อันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ จะเป็นครั้งแรกนะครับที่มาใช้อินโฟกราฟิกนะครับจะมาใช้ตัว NotebookLM นะครับ ก็รอดูผลลัพธ์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ ถ้าเรามีเนื้อหาอย่างเช่นพวกครูอาจารย์ต้องการ ทำแบบทดสอบนะครับ ก็เอาเนื้อหามาวางแล้วก็คลิกที่ แบบทดสอบก็ได้ครับ หรือว่าต้องการสรุป มีเป็นคลิปเสียงสรุป หรือข้อความต้องการสรุปเนื้อหาสรุปการประชุม ก็สามารถใช้ NotebookLM ได้ หรือว่าเป็นคลิป จาก YouTube หรือคลิปการประชุมนะครับเราต้องการให้แบบ สรุปเนื้อหา ในรูปแบบที่เราต้องการสรุปเป็นสไลด์หรือว่า ให้เขาสรุปเป็นเสียงก็ได้ อย่างเช่น ลิงก์จาก YouTube นะครับเป็นข่าวนะครับ เราไม่มีเวลาฟังเยอะ เราก็เอาลิงก์มาวางแล้วก็ให้เขาสรุปเนื้อหาให้เรา ก็ได้นะครับตัวนี้ ตอนนี้ตัว NotebookLM ก็กำลัง generate ข้อมูลให้เรานะครับ ตัวนี้ก็จะ อาจจะใช้เวลา สักครู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เนื้อหาที่เราส่งเข้าไปนะครับว่าจะมากน้อยเพียงไหนนะครับ เราอาจจะพิมพ์บอกตัว NotebookLM ตรงนี้ด้วยก็ได้ครับ ว่าเราต้องการอะไร อันนี้เขา ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัว อันนี้เป็น อินโฟกราฟิกนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับ การออกแบบที่ มีความรวดเร็วนะครับ ใช้ตัว NotebookLM ช่วยในการออกแบบปกติเราจะใช้ตัว Photoshop หรือ Canva นะครับ หรือว่าเราจะหารูป แบบนี้จะได้ยากนะครับ อาจจะต้องใช้ตัว อย่างเช่นใช้ Canva ก็ ใช้ Canva แบบ Pro หรือว่าใช้ตัว Illustrator ในการออกแบบ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ สวยงามนะครับ เราสามารถเอาไป ใช้ได้นะครับตรงนี้ ถ้าเราต้องการก็สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ เพื่อ บันทึกเอาไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เหลือ 3 โปรเจกต์นะครับ ตัววิดีโอแล้วก็ สไลด์แล้วก็ เป็นสคริปต์เสียงนะครับ เดี๋ยวรอฟังดูว่าจะออกมา เป็นยังไงนะครับ สำหรับใครที่ใช้ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมไปตั้งค่านะครับ ในส่วนของภาษาที่เป็นผลลัพธ์นะครับ ตอนแรกค่าเริ่มต้นจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรามาเลือกที่ภาษาไทยหรือภาษาที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายภาษาให้เลือกนะครับสำหรับผมใช้ภาษาไทยนะครับตรงนี้ เมื่อเลือกเสร็จเราก็กดบันทึก อันนี้นั่นก็จะเป็นตัวสไลด์นะครับ ก็ทำได้ออกมาสวยงามมากนะครับ มีข้อความเน้นข้อความชัดเจนนะครับนะโมสามจบ มีรูปภาพทำสัญลักษณ์ได้ออกมาได้สวยงามชัดเจน ตอนนี้เรากดนำเสนอได้นะครับตรงนี้คล้ายๆ PowerPoint เลยนะครับตอนนี้สามารถเรากดเล่นได้ กดนำเสนอได้ กดแชร์ให้คนอื่นได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนำไปใช้งานได้ครับตอนนี้ก็เหลือการสร้างเสียงกับวิดีโอนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ รู้สึกว่าวิดีโอเสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดฟังเสียงดู
ถ้าพูดคำว่าบทสวดมนต์เรียกทรัพย์เนี่ย ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรคะ
สำหรับคนส่วนใหญ่ก็น่าจะหนีไม่พ้นพวกคาถาเรียกเงินเรียกทอง
อันนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์การแบบ
ขอโชคลาภ
คล้ายๆแบบ
อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
คุยสนทนาสองคนครับแบบพิธีกรสองคนสองท่านนะครับ
ใช่เลยค่ะขอให้ถูกหวยอะไรแบบนั้นแต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากหนังสือประถมบูชาพระรัตนตรัย
บางคนอาจจะ เคยได้ยินใน YouTube นะครับ เสียงพอดแค
ครับ
ซึ่งพอเปิดดูแล้วกลับต้องประหลาดใจเลย
สต์แบบนี้
เพราะว่าบทสวดที่เขาเรียกว่าเรียกทรัพย์เนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วคือบทสวดที่เราคุ้นกันมาตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้นะครับ
คือ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการ เสียงที่เราได้จากตัว NotebookLM นะครับ ก็จะคล้ายๆมีพิธีกร2คนชายหญิงครับพูดสนทนาโต้ตอบกันนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยิน ในโซเชียลนะครับ คนที่ทำแบบ เพจอัปเดตข่าวสารนะครับ ก็เขาอาจจะใช้ตัว NotebookLM ในการ generate เสียงนะครับ อาจจะเอาสคริปต์หรือลิงก์จาก YouTube มาแล้วก็ให้ตัว NotebookLM สรุปเนื้อความนะครับ แล้วก็ ทำภาพประกอบแล้วก็เอาไปลง อาจจะเป็นช่อง เพจหรือว่าช่อง โซเชียลของตัวเองนะครับ ก็อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ ใช้วิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าเราต้องการนะครับ ก็สามารถคลิกแล้วก็ จะแชร์หรือว่าดาวน์โหลดให้ เอาไปใช้งานได้นะครับตรงนี้ ตอนนี้เหลือวิดีโอนะครับ เราดูวิดีโอจะออกมาแบบไหนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำตัววิดีโอเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ตัว วิดีโอก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกด play ดูนะครับ
สวัสดีครับ เคยได้ยินกันใช่ไหมครับ เรื่องบทสวดมนต์เรียกทรัพย์เนี่ย แล้วเคยเอะใจกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทรัพย์ที่ว่ามันคือทรัพย์แบบไหนกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังบทสวดที่คุ้นเคยนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เออแล้วบทสวดที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ย จะช่วยให้เราร่ำรวยในยุคนี้ได้ยังไง โอ้โหเนี่ยแหละครับคือคำถามตั้งต้นที่จะพาเราไปเจาะลึกความหมายที่แท้จริงของบทสวดนี้กัน เอาละครับ จุดเริ่มต้นเลยนะของบทสวดบทนี้
ครับเดี๋ยวขอ stop ไว้ก่อน เดี๋ยวจะขออธิบายช่วงนี้นะครับ ก็ ตรงวิดีโอนะครับเขาก็จะเอาเนื้อหาที่เราส่งไปให้นะครับ มาพูดอธิบายคล้ายๆการนำเสนอข้อมูลที่เราส่งไปให้นะครับ ก็ คล้ายๆมีตัว AI มา present แทนข้อมูล แทนตัวเรานะครับที่เราส่งข้อมูลไป เราสามารถทำการนำเสนอแบบ รูปแบบใหม่แบบนี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปพูดเองหรือว่า นำเสนอเองนะครับ เดี๋ยว เราฟังให้จบนะครับ แล้วก็ ท้ายนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ก็สามารถ นำ วิธีการนะครับในการใช้ NotebookLM ไปประยุกต์ใช้ในงาน ของท่านนะครับ เดี๋ยวเรารอฟังให้จบนะครับ
ก็คือท่อนที่เราคุ้นหูกันดีที่สุด นะโมตัสสะนั่นเอง แต่รู้ไหมครับว่าท่อนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำเกริ่นนำธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เลย เป็นเหมือนการวอร์มอัพจิตใจของเรา การตั้งหลักแสดงความเคารพก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักๆ ของคำสอนเลยละครับ บทนี้เนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือการน้อมรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบทนี้เป็นบทที่สากลมากๆเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธนิกายไหน ประเทศไหนในโลกก็จะใช้บทนี้แหละครับ เป็นการแสดงความเคารพสูงสุด ต่อองค์พระศาสดาเหมือนกันหมดเลย เอแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องสวด 3 จบ จริงๆ แล้วแต่ละจบเนี่ยเขามีความหมายซ่อนอยู่นะครับ จบแรกเนี่ยก็เหมือนกับการดึงสติ ดึงใจของเราที่มันวอกแวกให้กลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบัน จบที่ 2 ก็คือการทำสมาธิให้มันดิ่งลงไปอีกขั้น ให้ใจเรานิ่งขึ้น สงบขึ้น และพอมาถึงจบที่ 3 อันนี้คือการตอกย้ำความเคารพให้มันฝังแน่นลงไปในใจเลย เหมือนเป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมแบบ 100%ครับ โอเค พอเราเตรียมจิตใจพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละเราจะเข้าสู่หัวใจสำคัญของบทสวดกันแล้ว นั่นก็คือการรำลึกถึงพระรัตนตรัย หรือที่แปลว่า แก้วสามประการที่ประเสริฐที่สุด ซึ่งเราจะเริ่มกันที่ดวงแรกเลยครับ ซึ่งเป็นรากฐานของทุกอย่าง นั่นก็คือพระพุทธเจ้าครับ ตอนนี้เนี่ยชัดเจนเลยครับ เรากำลังแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย เป็นการน้อมใจระลึกถึง แล้วก็ยอมรับในพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ของท่าน ผู้ที่เป็นครูคนแรกของพวกเราทุกคนครับ ถ้าหากจะให้นิยามแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ พระพุทธเจ้าในความหมายนี้ก็คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเอง คือท่านเป็นศาสดาที่ค้นพบสัจธรรม ความจริงสูงสุดด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ แล้วก็นำทางนั้นน่ะมาบอกต่อให้พวกเราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แล้วคุณสมบัติของพระองค์ที่เรากำลังน้อมรำลึกถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือ พระบริสุทธิคุณ ก็คือความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสแบบไม่มีเหลือเลย